คลิปนี้นะครับ เรามีงบสองแสนเพชรพอ อืม หรือจนกว่าจะได้โกโจอ่ะ แล้วเราจะได้ไปสุ่ม บัฟ Almighty กัน ไป let's go คลิปนี้นะครับ เรามีงบสองแสนเพชรพอ อืม หรือจนกว่าจะได้โกโจอ่ะ แล้วเราจะได้ไปสุ่มบัฟ Almighty กัน ไป let's go สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณโกเอมอนสวัสดีครับ มาจะไปสองแสนเราไม่สน legend เป็น Wi-Fi นะ แต่ที่บ้านเขาไม่เล่นเกมกันบอกไปก็เท่านั้น อยากเปลี่ยนเหรอ นั่นแหละครับ มีคนได้ไก่ทองใช้นี่ด้วยฮะคือตัวไหนฮะไก่ทองใช้นี่ ทูผมลื่นเลยอยู่ใกล้เสาสัญญาณ โอ้โห ดีจัด ผมว่าไม่ถึงสี่แสนจะออกแล้วครับ น่าจะสามแสนอืมแหมเซิร์ฟ แหมเออเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย มันมาแล้ว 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 <laughs> เป็นไงเซิร์ฟพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เรามาลุ้น มาลุ้น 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 shiny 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 โอ้ยตีเก็บ <laughs> ธรรมดา โอ้ my god <laughs> วัฒนาพี่ว่าไง นี่ shiny สิ มันต้อง shiny สิ โอ้ย อุ้ย เป็นไง เซิร์ฟพูดปุ๊บ ออกปั๊บ โดนไปเจ็ดหมื่นพอน้อง <laughs> นี่เป็นเพราะจิตวิทยาของผมว่า ไปต่อเซิร์ฟไปต่อ นี่ พร้อม พร้อม มีแสนห้ายังไม่กล้ากดมา เรามาสุ่มเพจให้กับโกโจซาโตรุกันนะครับ นี่ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า reroll นะฮะ คุ้ม <laughs> คุ้มจริงครับ ออกก็ดีแล้วใช่ อุ้ยขอเจมหน่อยกับป๋า <laughs> ไอ หนึ่ง ถ้าน้องอยากได้ วี ไอ พี หมดต้องเติมเองนะ พี่ขอให้ได้เชื่อในดวงห้าสิบโลสุดท้ายเอาเอาผม ผมอะไรอะ ต้องผมละยาจกอยู่ตอนนี้ <laughs> ระดับเสียมาร์กเลยเหรอ โอ้โห เศร้าอ่ะ ไปโมยเพิ่มอีกหนึ่งพัน <laughs> เดี๋ยว ด่วนขโมยเพิ่มได้ปะวะ อันเลยนะเอาพี่ซื้อแล้วกันอ่ะ พี่ลองเทรดแบบนี้หนึ่งอะไรอ่ะ เดี๋ยวแล้วไม่ใช่ละอ่ะ ไปซื้อละ เฮ้ยมันเข้ามาแล้วในกระเป๋า ไป ได้สิได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ หืม หลายทีกดบายอยู่ดี <laughs> ทำไมตอนซื้อไม่เข้ามากระเป๋าเฉยเลย <laughs> บั๊ก ทำตามที่ผมบอกข้อสี่ ไม่นะไม่เอาไมดาร์ลูก เฮ้ยสุ่มอีกแล้วเหรอใช่แล้วน้อง ผมลองคำนวณดูแล้วราคาตลาดกับกลุ่มตอนนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะพี่นั่นแหละครับ พี่พี่คิดอยู่เมื่อกี้เนี่ยพี่ก็เลยอ่ะเอาก็ได้ หมดโปรโมชั่นแล้วปะเนี่ย <laughs> จริงแบบนี้มากสุด ศูนย์จุดแปด ไปนั่นสิ นั่นราคาขึ้นแล้วสินะถ้าได้ ศูนย์จุดหนึ่ง <laughs> รีเควียมเอ้ยไม่เอารีเควียม พอได้นะก็ขิงอืมไม่ขิงหรอกไม่ขิงไม่ขิง ไม่ขิง พี่รีวิวชินอนปัจจุบันทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามารีวิวนะครับ ผมว่าถ้าได้ ศูนย์จุดแปด เอาไปก่อนหรอ ว้าว ได้แล้วเว้ย